สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะดูคลิปนี้ก็รบกวนนะครับถ้าโฆษณาคือนูโฆษณาคู่ด้วยนะครับลืมบอกกันอะไรคลิปเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสาหรับทุกคนที่ช่วยกันดูโฆษณานะครับโอเคมาเริ่มกันที่วันนี้เป็นใบงานที่1.12นะครับเป็นใบงานคณิตศาสตร์ชั้นป .5 นะครับวันพฤหัสใช่ป่าวันพฤหัสที่ที่สี่นะพฤหัสที่4ี่โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ยังจะยังเป็นเรื่องในส่วนของการคูณอยู่นะครับเป็นการคูณอยู่แต่ว่าเป็นการคูณอย่าง2ใบงานก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการคูณที่เป็นเศษส่วนคูณกับจํานวนเต็มใช่ไหมแล้วครูบอกว่าจานวนเต็มน่ะจริงๆแล้วมันมีส่วนเป็น1เพื่อให้นักเรียนไม่งงนะครับเพื่อเพื่อเราจะได้จับคู่อ่าคูณบนคูณล่างอย่างเงี้ยได้นะครับก็ก็การคูณก็ไม่มีอะไรมากนะครับนั่คือการบนคูณบนล่างคูณล่างเนาะโอเคมาเริ่มกันที่ข้อที่1นะครับ โอ้เมื่อวานมีผิดพลาดไปน,นิดหนึ่งด้วยนะครับสําหรับนักเรียนที่ลอกไปอ่าไม่ใช่ลอกศึกษาไว้ก่อนท่านนั้นเนาะโอเคนะครับข้อแรกเนะี่ยความจริงมันเป็นสามส่วนเจ็ใช่ไหมแต่ว่าครูเขียนเป็น30สิบเออไม่รู้ไปเอา30มสิบมาจากไหนอีกโอเคนะครับเพราะ,ะนั้นช่วยกันดูด้วยโอเคนะครับครูก็เบลอเบลอโอเคไม่งั้นข้อนี้นะครับก็จะได้ว่าเป็น 12ส่วนสานะครับคูณกับ45่ส่วนสินะครับจะเท่ากับสิสคูณกับ4ีนะครับส่วนกับ36สคูณกับสิโอเคไหมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกตัดทอนได้เลยนะครับ4ี่ตัวเนี้ยสตัวบนกับสตัวล่างเนะี่ยสามารถเลือกตัดทอนกันได้เลยนะครับเอาแม่อะไรเดียแม่แม่เก้าไหม 9ก้าสองสปดเ้าห้าสี่ห้านาะแม่12บสหมสิบสองหนึ่งสิบสองสสามสใช่ไหมสองสองยี่สี่เออ <c oughs> คูรูมีการทบทวนตัวเองด้วยนะครับโอเคเพราะนั้นโอเคจะได้ว่าข้างบนเหลือ1นคูณหใช่ไหมครับข้างล่างเหลือ3ามคูณสใช่ไหมเอ่ยนะครับ ดางนั้นจะได้เท่ากับ1คูณ5ได้5 3คูณ2ได้6ข้อนี้เป็นเศษส่วนอย่างง่ายละนะครับเพราะว่าเศษจะไม่เกินส่วนเนาะไม่ต้องแปลงให้เป็นจำนวนคะนะครับถือว่าเป็นเศษส่วนแท้เพราะนั้นตอบเศษ5ส่วน6ได้เลยโอเคไหมเหมือนมันจะยากเห็นไหมนักเรียนแต่ว่าเราใช้การตัดทอนนะครับมันก็เลขก็เหลือนนะ่น้อยลงมากนะโดยส่วนตัวนะครูชอบการคูณมากกว่าการบวกกันลบนะครับอะ โอเคมาดูที่ข้อ2นะครับจาก10บส่วนยีนะครับคูณกับ35มส่วนยนะีเนี่ยจะสาสิบแเงี้ยอ่าจะได้ว่าเท่ากับ10บคูณส5เนาะทั้งหมดส่วนด้วย25่สิบหคูณยี <c oughs> ไม่ว่ากันนะครับโอเค เลือกตะทอนเลยนะครับเลือกตะทอนเลยแม่ไรเดียแม่ห้าไหมเจ็ดสามยี่เดยี่สิบแปดแล้วแม่ 7, เจ็ดดีกว่าเจ็ดสี่ยิบแปดนะครับเจ็ดาเนาะห้าห้ายีองสิบอ่ะนักคูเขียนก่อนก็นแล้วอะเหลือ2องคูณหส่วนหคูณสี่ จริงๆแล้วมันตัดถอนได้ต่อนักเรียนเห็นไหมจริงเราตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้แต่กลัวครูครูกลัวเธอจะงงนะครับเพราะนั้นเอาไม่5ตัดเลย5 15 5 1 5ตัดกันเหลือหนึ่งนะครับ2 1 2 2 2 4นะครับเท่ากับข้างบนเหลือ1คูณ1ส่วนข้างล่างเหลือ1คูณ2เท่ากับ1ส่วน2นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน2ไม่ต้องแปลงแล้วไม่ต้องแปลงแล้วเพราะว่า มันเป็นเศษส่วนแท้อยู่แล้วนะครับเป็นต่ำาละต่ำสุดแล้วนะครับโอเคไหมนักเรียนช่วยกันทบทวนดูด้วยนะครับทบทวนดูด้วยว่า,าครูตัดถูกไหมครูคิดถูกไหมนะโอเคจะได้เป็นการฝึกไปในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดอยู่หรือใครที่กําลังจะจดนะครับก็กดสต็อปไว้เพราะครูจะลบแล้วนะครับไปดูข้อต่อไปนะครับข้อที่3ามข้อที่4ี่นะครับ ข้อที่3นะครับเป็นเศษ8ส่วน9คูณกับ c 6 6ส่วน11เนาะจะได้8คูณ16ทั้งหมดส่วน9คูณ11แม่อะไรเดียะแม่อะไรตัดได้แม่3ก็ไม่ได้น่าจะตัดถอนไม่ได้หรือเปล่าข้อนี้ แต่ว่าถ้าใครตัดได้ก็กกกตัดนะครับแต่ว่าครูว่ามันจะคูณเยอะไปหรือเปล่าอ่ะถ้าตัดไม่ได้เราก็ต้องคูนเนาะตามนั้นนะครับขอดูอีกทีไม่น่าได้โอเคนะครับเพราะฉนั้นจะได้เป็น8คูณกับ16เนาะนะครับ,รบตัวบนตัวล่างไม่ต้องคูณก็ได้นะครับเ1เป็น99นะครับได้ตัวล่างละข้างบนนะครับ8 หกเท่าไรเป็นห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดทดสี่ใส่แปดเนาะแปดหนึ่งแปดทดอีกสี่เป็นสิบสองโอเคไหมนะครับได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยเนาะข้อนี้นะครับน่าจะตัดทอนไม่ได้ถ้าแม่สามไม่น่าจะทัดได้โอเคนะครับเพราะฉะนั้น ทำให้เป็นเศษส,ส่วนอย่างต่ำเลยเธอก็บอกว่าเอา99ละหาร128นะครับ99เนี่ยจะได้128ก็แค่1ครั้งเท่านั้นเนะาะเพราะ2ครั้งจะเกินละ99 1 99นะครับลบกันเหลือเท่าไหร่8-9ไม่ได้ยืม2มา2เหลือ1 8เป็น10 8 18-9เหลือ9ใช่ไหม 1นลบเไม่ได้ยิ้ม1เหลือ0นี่กลายเป็น11 9แล้วก็อะไร10 11เิเอนาะเลยนะ2นะครับเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบนะครับก็คือจำนวนเต็มก็คือ1นะครับเศษนะครับเศษคือ29นะครับแล้วก็ส่วนเดิมคือ99โอเคไหมตอบ1เศษ29ส่วน99โอเคไหมครับโอเข้อนี้ก็จะคิดเดยอะนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ยากมากโอเคไหม เพราะนั้นข้อต่อไปนะครับข้อที่4นะครับจะได้เป็น15ส่วน21นะครับคูณกับเศษ3ส่วน7จนะครับจะได้เท่ากับ15คูณ3เนาะด้านบนด้านล่างได้21คูณ7นะครับหาตัดทอนเลยนักเรียนตัดได้ไหม3 1 3นะ3เนาะ3 7 21จเอเอ3 7า1นะเพราะนั้นจะได้เท่ากับ15คูณ1นะครับส่วน 7คูณจดนะครับส่วน7คูณ7นะครับจะได้เท่ากับ15ส่วน49ตัดทอนได้ไหมเนี้ยน่าจะตัดไม่ได้หรอไหมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับน่าจะตัดไม่ได้ละก็ตอบเศษสิบห้าส่วน49เเลยนะครับหรือถ้าใครตัดได้บอกด้วยนะ ครูทิ้งไว้คิดต่อแล้วกันนะครับครูทิ้งไว้คิดต่อถ้าใครตัดได้แต่ครูคิดว่าน่าจะตัดไม่ได้หรือเปล่าโอเคนะครับอ่าครูลบนะครับครูลบนะไปที่ข้อต่อไปนะครับข้อที่5ข้อที่6นะครับอ่าจะได้ว่าเป็น19ส่วน33เนี่ยคูณกับ11ส่วน76เนาะจะได้เท่ากับ19คูณ11ส่วน33คูณกับ76นะครับ 1> 11 1 11, 11 11 3 3 13อ่าอ่าไอ้19กับ76เนี่ย19นี่เป็นจำนวนเฉพาะเนาะไม่มีอะไรคูณกันได้19เพราะนั้นเราลองเอา19คูณอะไรได้76มีไหมอ่า9 4 36อ่าลอง19คูณ4สิอ่า น่าจะได้นะ9436414ทดอีก3เป็น7โอเคนะครับ1919194716 1 19, 19, 4, 7, นะครับจะได้เท่ากับข้างบนเหลือ1คูณ1ส่วนข้างล่างคือ3คูณ4นะครับเท่ากับ1ส่วน12 3 4 12เนาะฉะนั้นตอบเลย1เศษ1ส่วน1 2อ่ะ าบอกทิกไว้ตรงนี้ก็ได้ว่าทําไมครูคิดว่าเออมันน่าจะลงตัวนะครับเจหเพราะว่าเราลองประมาณเนาะค่าประมาณนะครับ19เนี่ยค่าประมาณนั่นก็คือ20เนาะพอ20ปุ๊บเราลองเอาคูณ4แล้วเนี่ยมันได้มันได้80ดใช่ไหมครับแต่ว่าอย่าลืมว่ามันคือ19เพราะนั้นถ้ามันคูณ4ไปเนี่ยมันจะหายไปส4 4สี่สี่สี่อะไรอะสจํจำนวนใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่า20พอเราตีเป็น20เนี่ย 20 1ครั้งก็หายไป1ครั้งใช่ไหมครับเพราะเลขเราคือ19นะครับเพราะฉะนั้นครูก็ประมาณเอานะครับแล้วก็ถ้าลองใช้แมสส์คูนเนี่ยก็ลองแล้วว่าเออเเนี่ยมันคูณกับ4แล้วมันลงมันคราบสิบหกมันลงท้ายด้วย6มันก็น่าจะเป็นไปได้เงี้ยครูก็เลยเอาลองไปคูณดูนะครับวันตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสินะครับเศษหนึส่วนสิโอเคข้อนี้นะครับเป็น27่ส่วนหกนะครับคูณกับ143่งส่วนแป เข้าใจไหมเอ่ยที่คุณพูดเมื่อกี้ได้า27คูณกับ143นะครับทั้งหมดส่วน65คูณกับ81อ่ะอันนี้ก็ใช้แม่อะไรแม่แม่เก้าใช่ไหม99้1 93 27ยนะครับยังตัดถอนได้ต่อแล้วเนี่ยนะครับตัดถอนได้ต่อ3 1 3 3 3, 3 9โอเคไหมนะครับ ่ะจะได้เท่ากับ1คูณ143ส่วน6กบคูณกับ3มทันไหมครับเนาอะอ่อันนี้ยะนะลงไหมไม่น่านะไม่น่า3 1 3 3 4 12อเหลือ2เป็น23ไม่ได้โอเคเพราะงั้นเราต้องจบแค่นี้ละนะครับจะได้เท่ากับ65คูณ3ได้เท่าไหร่เอ้ย 3 5มห้าสิบหนะ้าทดหนึ่ะสามหกสิบทหนึ่งเป็น19เนะครับเท่ากับ143่งร้อยส่มสวนร้อยเก้าสโอเคไหมนะครับสามห้าสิบห้าทหนึ่งใสปเป็นสิเก้าโอเคนะครับเพราะนั้นจะได้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะเพราะว่าไม่น่าตัดถอนได้เพราะอันนี้ลงท้ายด้วย5เนี่ยพอลงท้ายด้วย5มันก็ควรจะเป็นแค่แม่5นะครับแม่หหรือเปล่า ถ้าอะไรคูณกันที่ลงท้ายด้วยสามมีไหมอาฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับฝากไว้ให้คิดเป็นการบ้านนะครับสำหรับข้อนี้ครูตอบไว้แค่143ส่วน195ก่อนเนาะนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติตัดทอนต่อได้เนี่ยบอกครูด,ด้วยนะครับแต่ครูจะลองไปคิดต่อข้างนอกด้วยนะครับว่าว่ามันสามารถตัดทอนต่อได้ไหมนะครับแต่เบื้องต้นครูตอบไว้เท่านี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะจะตอบตามนี้เนาะนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับไปคิดต่อด้วยนะไปคิดต่อด้วยนะครับฝากไว้เป็นการบ้านนะครับเดี๋ยวครูก็จะไปคิดต่อข้างนอกเหมือนกันว่ามันสามารถมีเลขไหนจะถอนได้ไหมนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มีครับแต่ว่าถ้าสมมติมันมีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวครูจะคอมเมนต์บอกแล้วกันเดี๋ยวครูจะคอมเมนต์บอกหรือว่าถ้าใครมีเวลานะครับดูแล้วหาได้เลยเนี่ย ก็ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆไว้ด้วยข้างใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับสําหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับเอาไว้ฝึกคิดฝึกทำเนาะเอาไว้เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ฝากกดใครยังไม่กดซับสไครป์กดซับสไครป์ครูด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ครูอ่ากดติดตามกับซับสไครป์อันเดียวกันเนาะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอ่าอย่างอีกอย่างนึงคือโฆษณาโฆษณาอย่าลืมดูโฆษณาครูด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบสวัสดีครับจะขอบคุณอีกแล้ว